เปิดเด้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่ช่อง YouTube บอล channel เหมือนเดิมครับผมอ้าว
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ทีมงานบอล
อ่า
กล้องคือสัตว์เหรอ
อ่า
ครับผมทีมงานเก่าก็แล้วครับผมพี่น้อง
เออ ทำอะไรครับวันนี้เมนู
จะฝีมือเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานไป ใส่ปลาไหลมากอะ
ใส่เบ็ดปลาไหลเนาะ
ครับผมวันนี้ก็มาจัดการ
มีรายการ
เฮ็ดแซ่บ
มีเฮ็ดเมนูอะไรครับผม
วันนี้สิผัดเผ็ดครับผม
ผัดเผ็ด
ครับผม ได้การ ครับ ครับบ้านเฮากับอยู่เกาหลีก็มีคือกันครับนะครับ คือยังบ้านเฮาหมดอย่างเลยครับครับ ครับ
สุดยอด
วิถีชีวิต
อยาก อยากหยังกินได้เมื่อครับคันหาดิ
เออครับบ่ขาดเลย
<laughs> คันหากันบ่คัน ผักก็มีเมื่อครับเนี่ยด้วย
ครับรีวิวผักกันด้วย
เสียติ๊ก
บักเขือบักฮุงบักตัว
อันนี้ ใบแมงลักด้วยเนาะ
แมงลักแมงลัก
ใบแมงลักโอ้พี่น้องเบิ่ง
แมงลัก
มีเบิดตุนกับบักถั่ว บักกูดก็มีดิ
บ้านเฮาบ่ได้ขาย
บักเขือก็มีครับบักเขือ บ้านเฮาโอ้ยบ้านเฮางามสำนีก็ปลูกขายแล้วครับ <laughs> อันนี้มันคือเป็นฟองครับนี่สาเหตุ
สาเหตุมันก็คือ ใส่ผงซักผ้าครับผม
ว่าย แอว
บอกครับ
ใส่ดีกี้ใช่ไหม
ข้าวครับน้ำเมือกมันครับ
โอ้
น้ำเมือกของ
เราต้องเอาน้ำเมือกออก
ต้องล้างออกมันดี
น้ำเมือกออก
ครับน้ำข้าวน้ำหยังของหยังมันเป็นขาวๆสิ
อืม เออฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วฝนมาแล้ว เอ้ยเห็นได บอลเมือกมันก็ได้
อืม
เฮ็ดสดๆนะ
เอาเฮ็ดไปก่อน
ครับ เก่าแล้วครับผม เอาอย่างนี้ทั้งกล่องนะ
ฮะ
มีทั้งกล่องวะ
ของหยัง
กล่องนี่นะ
ของเอาออกน่ะ นั่นแหละลิ้นหนองเส้นแหละ เอาฝน พี่น้อง
เอามีฝนเหรอ โอ้ฝนตก
มืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ยมาแล้วฝน หนัก นี่
ยังเอาเดี๋ยวไปเลย โอ้บรรยากาศ
บรรยากาศเสียเบิดเลย
นี่บ่ตอนนั้น
ฮะ
ไทยก็อยู่
ครับ ไปเรื่อยๆบ่ครับ
เรื่อยๆครับผม เดี๋ยวพักก็บอก
ร้านมันอยู่ไสบ่
ตรงนี้มีห ต้องมีผู้เดียวมั้งแซ่บคือมั้ง
จักแล้ว มึงเอาเพียงพี่น้องดำพืชอยู่นี่ <laughs> มันจิมี
คนนะครับผม
<laughs> คุณกระดำ เดี๋ยว
เมื่อวานหัวเพิ่นเมื่อพี่น้องเอ้ย
อันนี้คือพาน อะไร <laughs> พานหาปลานะไม่ใช่พาน
พาลูกพาเมียบ่
ไป พี่น้อง ขนาดคนหา ก็หัวเราะคน เฮ็ดก็หัวเราะโอ้จักจังได
ไปได้พี่น้องเอ้ย
ท่านอยากหาก็หากินเนาะครับ
มาเลยครับผม ครับผม
มีเมื่อทุกแนวท่านขยัน
ทุกอย่าง
คุณนายพานเฮา กินผู้เดียวท้องเสียใช่ไหม
ใช้ชีวิตคือจังบ้านเฮาแล้วครับพี่น้องเอ้ยอยู่นี่
คือเก่า
ครับพี่ก็ อยู่ใส่กระบวนใจแล้วเฮาขยัน
โอ้ บ่ตายดอกกันขี้คร้าน
กินเบิด
<laughs>
แล้วอยากจะนอนอยู่แบกหมอนไปครับแบกหมอน
แบ่งหมอนโอ้ยแบ่งหมอนก็นักอยู่เด้อ
<laughs>
โอ้ พี่น้อง การทำเนาะ
การทำครับผมต้องเอามันละเอียดดีครับคันล่างบ่ดีนี่โอ้พี่น้องเอ้ยมัน ข้าวมันไปจะกินไหม
ข้าวจะหมดบ่
ข้าวเดียวเหมือนครับส่วนล่างออกดี
<laughs> นี่จักตัวครับเนี่ยปลาไหลเนี่ย
อะไรสองตัวครับผม
สองตัว
ครับ
เจ้า
นี่ครับเห็ดผัดเผ็ดครับผมเมนู
ผัดเผ็ด
บ้านๆของเฮาเนี่ยครับ
กะเพราก็มีเนาะ
ครับผมกะเพรา
แล้วกะเพรามีอยู่พุ่น
ครับ แล้วก็ล่างแบบเบิ่งวิธีมัน
โอ้ยเป็นแบบ ตัวบักใหญ่
เหลืองครับหมดแล้วครับผม
เหลืองคือบ้านเฮาเนาะ
ครับผม เหลือง
สุดยอดดี
ล่างบ่ดีบ่แซ่บครับ
ห่างหายนานครับเนี่ยเชฟตะโอ้ยช่องบอล channel ทีมงาน
ก็ บ่ค่อยได้พบปะนะครับตรงนี้มันก็
ไปใส่ครับช่วงนี้
ฝนตกไปหากันมายากครับช่วงนี้ครับ ซึ่งอันเจ้าของอันซ่องก็อยู่ในเมืองครับ
อ๋อ
ทางนี้ก็อยู่บ้านนอกทางนี้ก็บ่ได้มีโอกาสหาไป
แป๊ว
<laughs> หาเพิ่นมาอยู่บ้านนอกเอากันก่อนครับเดี๋ยวไป
เจ้าของว่ามาหาเพื่อนสักที <laughs> ที่สำคัญน่ะ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยครับ
มื้อนี้ต้องมาเจอกันนะสอดแจ้งตลอดเลยครับผม
ได้ ตัวแจ้งเอาไว้ก่อนแต่ว่าคนคอไปก่อน
มื้อนี้ก็สิหัวควันที่เราครับหัวน้อง
เครื่องกระถาง
หัวน้องม้วนหัวครับผม
เพราะ มีสีสันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
หาให้พี่น้องเบื้องนี่แหละครับแจ๊กที่หายจังได
ครับผมก็นี่ครับชีวิตอยู่เกาหลี บ้านบ้านนอกเขาก็ บ่ลืมกินลืมทานคือเก่าแล้วครับ
หาแนว เหตุการณ์เหตุงานอิหยังก็ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแหละครับการใช้ชีวิตที่ว่า
แต่ละอย่างเฮ็ดหยังไง
แต่ละอย่างนะครับเนาะ ผู้บ่รู้ก็สิรู้เนาะครับเนาะก็สิได้การเป็นมา ผู้รู้ก็บ่เป็นหยังครับ ก็ฝากติดตามครับผมดู มีแต่ ทีมงานบอล channel หมดครับนี่โอ้สุดยอดครับผมมีแต่ผู้หล่อๆครับผม
อย่าลืมติดตามครับนะครับผม
ครับ ฝากติดตามฝาก
บอล channel ครับ
ดูด้วยครับผม ตรงนี้ กำลังขึ้นครับผม
ครับผมติดตามเนี่ยช่องของเขามีเรื่องความมวลความฮาความจริงต้อง
มีความมวลความฮาการทำงาน
ความเมาความจริงต้องความทุกอย่าง
การลำบาก มีหมดทุกอย่างครับผมก็สิพยายาม มีเวลาก็สิหาถ่ายเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ คุณพระเอกเฮา คุณนะพัก
เบิ่งไทยบรรยากาศด้วยบ้านเฮาบ่
นะ บรรยากาศ ตอนนี้ก็
บรรยากาศ
ทุ่มแล้วครับทุ่มกว่าแล้วครับพี่น้อง
ครับ
สองตัวครับผมนี่มัดเท่านั้น
ตัวครับเบิดตัวครับ
แล้วฝากเชฟตะ
ครับเฮ็ดหยังก็
จัดการครับ
แซ่บครับอันนี้ครับมันหากินยากครับผม
แซ่บคือเก่า เอาจัด
คัน
เจ้าของ
บ่อีหลีบ่ได้กินนะครับนะครับ
ครับพี่น้องบรรยากาศ
คันบ่ถึงหมองมันอีหลีบ่ได้กินนะครับนะครับ
บ่ถึกมองก็บ่ได้แล้วครับคันบ่หา
ได้สองตัวแล้วดิตัวแขนมานะ ไปไทยสองตัวแล้วดิ
น้องตุ้ยอยู่ไส ใส่อยู่ไสอยู่พี่บ่
ที่ไหนที่แล้ว
ห่วยเขาใส่พิษแล้ว นี่พี่น้องโอ้ของกินเยอะครับผม นี่ก็เป็นบักทันนะครับผมพี่น้อง บักทัน เสียติ๊กปลูกไว้นะครับเนาะบักทันใส่ละหน่วยมันอยู่ใส่ละ
หลายเจียแล้วว่าไอ้ว่า
มะเขือครับพี่น้องโอ้ยมะเขือบ้านเฮา
ผมทั่วออกไปทั่วพริกอ่ะ
สุดยอดครับ นี่ก็ แมลงหลัก โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ของบ้านเฮามีหมดทุกอย่างครับผมขั้นขยันครับเนาะขยันหาขยันสร้างครับผมมีหมดครับผมน้อง
อยู่นี่มีแต่เสียแล้วครับเนี่ย
เป็น บรรยากาศรอบๆครับผม
เดี๋ยวนี้นะ
นี่ก็
ใบมะกรูดครับเนี่ย
เสียตะจากการใบมะกรูด
ครับนี่ครับใบมะกรูด
เออครับ
พันเท่าครับอ่อนๆครับใบมะกรูดครับนี่ครับต้นมันครับนะครับปลูกเอาเองเนี่ยครับ
ครับเป็นยัง สุดยอด
บ่ต้องซื้อยาก
ปลูกจักเดือนนั่นนี่ฮะจักเดือนฮะ
ก็ประมาณ
ที่ตอนวัน4 เดือนเนาะ
3 เดือน 4 เดือนแล้วครับผม
เออ4 เดือน
ขึ้นมาผม ต้องพยายามเก็บตลอดครับถ้าท่านมันบ่เก็บ
อันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะไออะไรนะ
ไอ้อันนี้บ่ครับ
ไออะไรนะเฮ้ยไอ
ผักกระแยงครับผม
ผักกระแยงก็มีครับพี่น้องเว้อครับครับ
กระแยงบ้านเฮาล่ะ
ยัง
อันนี้ก็ผักสะระแหน่
แต่เนี่ยอายะ
ครับ มีเบิดทุกอย่างนะครับอยู่นี่ครับ
มีหมด
ไม่ได้ค่อยได้ซื้อกินอยู่รถไทยมากเลย
เดี๋ยว สอบถามเสี่ยตาก่อนช่วงนี้งานเป็นไงครับง
ครับผมงานก็สบายครับไปเรื่อยๆครับ
าน มะเขือเนาะ
ครับผม
เป็นแผนกยังครับเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ก็อยู่แผนก พันจังครับผม
แป๊ว แก้วฝากให้ฝากตัวนะครับผมพันจัง
ครับ
โอ้ย
ที่แรกผมไปเทศงานเขาก็ถามว่าเจ้าจะรับตำแหน่งอหย่างกันว่าใช่ไหม ผมก็เลยว่าขอเป็นพันจังได้บ่ครับ
เออ
ผมว่าเอาผมเป็นอยู่มา
ผมเป็นอยู่แล้วใช่ไหม
เอา แล้วเจ้าถามข่อยเฮ็ดหยังหรือว่า
เออมึงถามกูเฮ็ดหยังเดียวโอ้
กะบ่เล่นซื่อครับผมม้วนคือเก่าล่ะ
ย ภาษามวนครับผม
เด็ดใบครับผมที่แผนกเด็ดใบครับผมมะเขือเทศ
ครับก็ ช่องบอล channel ก็สิมี
ครับ
หลายๆสาระเนาะครับเนาะสาระ
ครับผมมีคือเก่าครับ
ดีแน่สาระบ่ดีแน่ให้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับผม
ปีกกล้องครับปีกกล้องตลอดครับ
อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งซุแนวนะครับแต่ว่า
ครับ
บางคนก็
แม่บักพริกก็มีได้
เฮ็ดงานเนาะครับเนาะเฮ็ดงานบ่ค่อยว่างปานใดครับผมก็
ตรงนี้รีวิวบักถั่วแล้ว
ใส่บักถั่ว
นี่ครับนี่บักถั่วกับปลูกเพื่อนครับบักถั่ว ถั่วบ้านเฮาครับเนี่ยบักถั่วเขียวกำลังออกดอกครับ
เอาถั่วปีหรือถั่วเขียวแต่ก่อนมันเอา
ถั่วเขียวมันถั่วปีถั่วเขียวครับถั่วบักถั่วปีครับ
อ๋อบ่ มันสิเป็นอันนั่นเนาะอันต้นมันสิรู้เลยว่าเป็นถั่วปีเนาะอันนี้มัน
ครับ ครับ ครับนี่ครับ
เครือครับ ครับครับ
เป็นไงครับปลูกอันนี้บักพริกครับผม
หมดเท่านั้น
บักพริกบักหยังมีเบิดทุกอย่างครับแนวทุกทาง
ครับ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 
เบื่อจะแนวกินครับผม
บ่มันบ่ฉีดยามันนี่งามเนาะ
อืมครับผม
เมื่อวานมันก็ตัดกันงุ้งงิ้งงิ้งอยู่พี่ล่ะ
บ่
มีคลิป หนึ่งอยู่เด้ตัดจ้า
บ่
ออกมากันอยู่เว้ยงูออกมาสองตัว
มีบ่ งูใส่
งูอยู่นี่เหรอมันเลื่อยออกมานี่
อยู่เนี่ย
อู้หอม เฮ้ย
บ่แม่นหอม
โอ้ยบ่ใบมะกรูดนี่แล้วมันบ่แม่นหอมหรอก มันหอมดีนะ
บ่เป็น ครับผม ขอมาห้องนะครับนะครับครับถ่ายมาครับนี่ครับ ใส่หลับใส่ก้อยโอ้จังโอ้
นี่มันครับพี่น้อง สดๆครับสดๆครับ
เนี่ยเอา อาจารย์โอ้
อ๋อเจ้าของไหม
หล่น ไปให้คุณเฮา เดี๋ยวจะไปเตรียมเครื่องกัน ไปว่ามีหมาก็มีครับผมไปเบิ่งหมา
หาว่าไปคุยกับหมาอย่างเดียวเนาะคุยกับคนเหรอเนาะ
ได้สาระได้สาระบ่พี่น้อง
สาระหลายสาระครับอันนี้หยังก็พงบ่
บ่ครับบักตัวครับ
มักทั่วพงเงื้อ คุณครับบ่ให้วางมีเนื้อที่วางครับผมคนเกาหลีปลูกปัดซุแนว
ว่างว่างมันว่าง
บ่ให้วาง ว้า คุณครับ แอร์ก็มีครับผมสองตัวสามตัวผมของอันยะอยู่นั่นจักได้บ่ได้
ว่าเราก็เต็มจริงครับปวดเบียร์
แล้วก็ต้องมาต่อครับผม
ครับผมพี่ก็มีครับนะครับ
คุณ พี่บุกเองเนาะ
โอ้ย ปูเองครับปูเอง นี่ครับ
เมื่อเท่านั้น
สุดยอดครับพี่น้อง แต่ว่าเขาต้องไปจุดตัวเป็นอะไรครับ
นี่ก็ หนึ่งเขาเนาะ
ครับหนึ่งเขาบ้านห้องครับ
หนึ่งเขาพี่น้อง นี่ก็
หกเนี่ยนะครับแปดเมื่อกี้
เตรียมการครับผมใบมะกรูด นี่ก็จะเป็นปลาไหลนะครับพี่น้องเฮ็ดไว้ หนึ่งเขาโอ้เชฟตะเสียตะจัดการมือนี่
ครับผม จัดการไม่ให้แซ่บให้อาจารย์ก่อนของเขานะครับผมให้ แซ่บพื้นที่ให้แบบ
พิเศษเลยเนาะโอ้ติดเครื่องมาเลยหาที่มาถึงเลย เอาต่อครับพี่น้อง
เอาเลยบ่ครับ
อันนี้
ครับบักพริกครับล่างครับผม
เดี๋ยวมาพริกล่าง
ครับเตรียมเครื่องทีนี้ตะไคร้ยังไม่อยู่วะ
โอ้ ตะไคร้ นี่ได้อหยัง
เออถึงมือแล้วเนี่ยบ่ละบ่วน
ให้พี่น้องเบิ่งด้วยเนี่ย เฮ็ดหยังไงน่ะเฮ็ดหยัง
บ่บอกเลยว่ะ
ใส่ใส่ใส่เฮ็ดดวงเบิ่ง
ฮะ
ป้าป่ะ เฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อ
ส่งเหรอว่า
เอาตามนี้ก่อน
เอาที่พริกแห้งไหม
เอา
นี่จะผิด
ทำไมใครมาน่ะผมไม่ใช่เขมรผมเป็นคนสุรินทร์
ปิดประตูด้วย ผมเป็นคนสุรินทร์พริกแห้งไหม
เอามากับใครบอล
หืม อ๋อ
เอาไปเผ็ด
บอลไปจักโมงอะ
จัดเลย
ไหน
ถ้าพี่คิดสนใจก็ บ่ต้องวัดอันนี้มันดีมันยัง
เอา มื้อนี้ตามนี้ก่อนพี่น้อง
ครับผม
ตามนี้ก่อนครับผม
ครับ อย่าลืมติดตาม หัวเขาหลั่น
หาว่าคือบอกกัน
อย่าลืมติดตามบอล channel ของเรา เราเจอกันใหม่
แก้วแต้ว สวัสดีครับ